สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะฮะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง TcLive อีกครั้งหนึ่งนะครับสำกลับ กลับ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  <laughs> ขอโทษขอโทษเอามาเอามา กลับเข้าสู่ช่อง TcLive นะครับ กับ โอ เอ็ม จี นะครับ Old Man Game กับ Saint Seiya เครื่อง Famicom นะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่ กันที่ part ที่ เจ็ด แล้วนะครับ ก็ใกล้ จะเดินทางมาถึง จุด สิ้นสุดของภาค สิบสอง ราศีแล้วนะครับ อีกอึดใจหนึ่งก็น่าจะจบแล้ว ก็ part นี้จะเป็น part ของสำหรับใครที่ชื่นชอบตัวเซย่าน่าจะชอบนะครับ เพราะว่าเป็น part ที่จะต้องเข้าไป สู่ปราสาทของ Sagittarius ซึ่งเป็น Gold Course ของเซย่าด้วยในภายหลังนะครับ ก็มาดูกัน นะครับสำหรับปราสาท Sagittarius เอ๊ะต้องใช้ทุกคนผ่านไหม ไม่ต้องมั้งเซย่าคนเดียวก็พอหรือเปล่า น่าจะเซย่าแหละ โอ้โหแล้วดูเซย่ากูเด็ดศูนย์เลย เต็มไปเลยเซย่าเต็มไปเลย ใช้เวลาแป๊บหนึ่งครับทุกคน ขอเพิ่มเกรดแป๊บหนึ่งครับทุกคน ชุนแม่งไอ้เหี้ย เล่นชุนมานี่รู้สึกว่าชุนเฟี้ยวสุดแล้วครับชุนแม่งหลบได้ บ่อยแล้วก็โหเมื่อกี้ที่ part ที่แล้วที่ เราสู้กับมิโร่นี่ก็ โจมตีแรง ใช้ได้เลยนะ สองทีนี่มิโร่แบบ อ่วมอ่ะบอกเลยว่าอ่วมอ่ะ โอเคไป มีหินไหมมีหินไหมโอเคไม่มีหินสบายใจสบายใจ แหมต่อยกูไม่โดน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  ต่อยกูไม่โดนต่อยกูไม่โดนกูขอฟาร์มหน่อยกูขอฟาร์มหน่อย โดดมาทำไมเหี้ยโดดมาทำไมเดี๋ยวโดนกูเหี้ย ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเคยเข้ามาดูนะจ๊ะ สำหรับคนเก่าอยู่แล้วก็แชร์บอกเพื่อนๆเนาะบอกต่อกันนะครับมาร่วมเป็นสมาชิก เกมเมอร์หัวร้อนกันนะครับกับช่อง TcLive เนาะ อุ้ยเหี้ยแม่ง กูกำลังนึกอยู่ในใจว่าเอ๊ะถ้ากูไม่ก้มกูจะโดนหินไหมวะ มึงจะโดดทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์โดดโดดก็โดนกูดิ เฮ้ยยืนยืนไม่โดนยืนไม่โดนโอเคโอเค อืมแม่งเป็นจุดพอดีเลย ไปแล้วไอ้เหี้ยอันตรายนั่นไง มีมีความรู้สึกมีความ มีความพี่หนึ่งสัมผัสได้ <laughs> โอ้โหมึงมึงยังจะไปตกตรงนู้นให้กูอีก เออโอเคตรงนี้ได้ เฮ้ยไม่โดนเว้ยไม่โดนเว้ยไม่โดนเว้ยไอ้เหี้ยบั๊กวะเนี่ยไอ้สัตว์โอ้ยไอ้ตอโดนแล้วชิบหายไม่บั๊ก <laughs> โอ้โหนึกว่าบั๊กเหี้ยกูจะยืน ยิงง่ายๆหน่อย ตัวเท่าไหร่เนี่ยแปดหนึ่ง แปดอ๋อได้ตัวละหก ไอ้เหี้ยแม่ง ลงมาไวจังว่าหิน ขออนุญาตไปชาร์จนิดนึงนะครับเพราะว่า เพิ่มเซย่ามาก็โอ้โหใช้ไปพันกว่า ใช่ไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ยพันกว่าสิเออเพราะว่าเติมเติมมาอย่างละห้าร้อย โดนสิวะไอ้เหี้ย แล้วก็กระโดดถึงโอเค อุ้ยไอ้เหี้ยตกใจ โอ้โหนี่มึงให้กูโดน โหลดรัวๆเหี้ย ลดรัวๆต้องเข้าปราสาทละ ลบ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 กูจะเดินโดดข้ามหัว เสียยาชาด้วยไงอุ้ยเหลือหกสิบเองอะ ถึงวะ เฮ้ยกู ไปเสียไอ้ตรงโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โหไอ้เหี้ยตกด้วยโอ้โหดีนะแม่งไม่ตกไวตกช้า ไอ้เหี้ยสี่สิบ ห้าสิบสามสิบแล้ว ยี่สิบ สิบสองอย่าโดนกูไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูตายโอ้ยรอด <laughs> เหลือสิบสอง ไอ้เหี้ยการฟาร์มมากๆก็ไม่ดีเหมือนกันนะ เราก็มาเจอกับไอโอลอสครับซึ่ง เอ่อถ้าใครเคยดูอนิเมะอยู่แล้วก็จะรู้ว่าเขาเป็นพี่ชายของไอโอเรียที่เป็นโกรเซน ปราสาทเลโอนะครับ อ่าไม่มีการสู้ครับเราก็ ผ่านมาได้สบายๆเพราะฉะนั้นเหมือนเดิมครับจะแถมให้ สำหรับอีกปราสาทหนึ่งผ่านเป็น ปราสาท Sagittarius มา เหลือใครอะ พิกเซตนี่สุดท้ายพี่จำได้พิกเซตสุดท้าย เหลืออาโคเลียสกับ Capricorn Capricorn ก่อนหรือว่า อาโคเลียสก่อนวะ ใช่ป่าวะ มันเหลือกี่ปราสาทวะ เดี๋ยวนับก่อนนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองใช่เหลือเหลือสามปราสาท พิกเซตตัดไปอยู่สุดท้าย Capricorn หรือว่า อาโคเลียสวะ Capricorn แหละไอ้เหี้ยพี่จำได้ว่าอาโคเลียสแม่งปราสาทเล็กๆโอเคน่าจะ Capricorn Capricorn ก็ชิริวครับ ชิริวก็เติมไปโอ้โหเซย่ากูแม่งเหลือสิบสองไอ้สัตว์โอ้โหเกือบเกือบ เดี๋ยวเราฟาร์มตอนแรก แล้วก็ไปฟาร์มใกล้ปราสาทแล้วก็ ไปฟาร์มหน้าปราสาทอยู่กันเนาะเอางี้น่าน่าจะปลอดภัยกว่าเรากว่า ที่ไปฟาร์มกลาง map เพราะว่าเดี๋ยวแม่งเลือดไม่พออีกเพราะว่าตอนแรกชุนก็จะไม่พอใช่ไหม ตอนที่เป็นปราสาทของมิโลครับนี่เซย่าก็เกือบล่วงเฮ้ยเอ้ยกู ต้องวางแผนดีๆแล้ว ใช่ปะวะ มิโลแหละมิโลแหละมิโลแหละอ่ะฟาร์มตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราขยับไปใกล้ๆ ถ้าหากใครที่เบื่อการฟาร์มนะครับก็พี่ แนะนำให้กรอกรอเลยครับ กรอไปท้ายคลิป ไม่ว่ากันนะครับไม่ว่ากันเข้าใจว่ามันไม่มีอะไรให้ดูมันเป็นแค่การต่อยโง่ๆ แต่สำหรับใครที่ไม่ได้กรอก็ขอบคุณนะครับก็ อยู่ด้วยกันจนจบก็พี่ก็ชื่นใจจริงๆนะครับโอเคไปเขาไล่แล้ว เนี่ยนั่นไงเฮียแม่ง เฮ้ยกูจะลง เออ มีไหมไม่มี โอ้นั่นไงมีอีกแล้วไอสัตว์แล้วกูจะฆ่ามึงยังไงวะไอ้เหี้ย โอเค เอาแยะเอาแยะ อุ้ยเหี้ยเกือบ เมื่อกี้พี่กดกดถอยหลังเพื่อจะรอการโดดครับทุกคนไอ้เหี้ยแม่งเกือบล่วงไอ้เหี้ยโอ้ยโชคดีไปกู ยังทำบุญมาดีทุกคนเลย ไอ้เหี้ยยิงไม่โดน อืมเฮียแม่งกู ไม่มั่นใจในการกดของตัวเองแล้วตอนนี้ ไอ้เฮียไม่ตายด้วย ต้องซัดสองที ไม่เอา เรารับศึกสองด้านเราไม่ไหวโอ้โหมีมีโดดแบบนี้อีกแล้ว ขอขอตั้งขอตั้งสมาธิก่อนทุกคนแป๊บนึงนะ ฮึบ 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 โอเค แม่งมีล่วงไงเฮียกลัวล่วง เดินกลับไกล <laughs> ไปเริ่มใหม่โอเคฟาร์มตรงนี้ แล้วเดี๋ยวพอมีหินไล่เราจะกลับไปเอ้ยไม่ไม่ไม่ใช่กลับสิไปต่อหน้าปราสาท ก็จะได้อีกสองเป็นสองจุด ถือว่าปลอดภัย ลงมาเดี๋ยวเฮ้ยเนี่ย เออ ลงมาเดี๋ยวเฮ้ย โอเค ลงมาเออ โอเค ไปหน้าปราสาท อุ้ย เจ็บนะเว้ย เฮ้ยตรงนี้ได้อีกตรงนี้ได้อีก เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรวะอ๋อ ได้เยอะป่ะได้ได้ตัวละหก นี่กูใกล้ถึงปราสาทยังเนี่ย อืม ถึงแล้วแหละน่าน่าจะปราสาทแล้ว เฮ้ยยังอีกเหรอวะไกลแท้เนาะ อ๋อนี่ไงตีนปราสาท โอเค ถือว่าได้เยอะอยู่พอสมควร ได้สักสามพันกำลังดีไม่น่าแต่ไม่น่าถึงอะเต็มที่ก็สองแปดก็น่าจะไล่แล้ว นั่นไงสองแปดไล่ เฮ้ยโดดขึ้นสูงโอเค มาแคปิคอนชูล่า ซึ่งเป็นโกรเซนที่ได้รับฉายาว่าเป็นคนที่ จงรักภักดีกับอาเทนามากที่สุด มาเลยชูล่า เอาไปก่อนเลยหมัดมังกรถล่มโลซันไอ้เหี้ยเจ็ดร้อยแปดร้อย เหี้ยแล้วชิริวกูไม่ได้ผ่านอีที่นั่นมาด้วย หลบชิริว เอ็กซ์คาลิบา โอ้โหโอ้โหโอ้โหพอแล้วพอแล้วพอแล้วโอ้โหเยอะเยอะไปเยอะไปเหี้ย โอเค ชิริวแม่งสมดุลไว้สัตว์ โอ้มึงมึงก็ยืนรับเจ้ยชิริวกู เราโดนอีกสองทีล่วง อืมจัดไป ชิริวซัง เอ็กซ์คาลิบาโอเคหลบได้สวยงามชิริว หมัดมังกร ค่อยๆต่อไปชิริวค่อยๆต่อไป อย่ารีบอย่ารีบ ครึ่งเดียวครึ่งเดียวชิริวสู้ๆสู้ๆกัมบัตเตกัมบัตเต สี่ร้อยแล้วชิริวกัมบัตเตกัมบัตเตเฮ้ยไม่ขยับ ชิริวสั่งชิริวสั่ง โอเคเขาก็เหลือครึ่งหนึ่งแล้ว สามแปด โอเคชิริวซัง สามร้อยแปดสิบโอ้โหเฮียรถแม่งยังไม่ถึงสี่สิบเลย โอ้ยช็อตสุดท้ายแล้วชิริวซัง เหลือสามโอ้โหสามร้อยสามสิบเว้ย เรียบร้อยล้มลงนอนชิริวซัง โอเค ผู้เฒ่า ท่านอาจารย์ โปรดช่วยมอบพลังให้ก้า แล้วก็ถ้าตามอนิเมะเขาจะได้ท่าใหม่เป็นหมัดมังกรทะยานนะ ไม่แน่ใจว่าในภาคนี้ จะมีไหมพี่ก็จำไม่ได้เดี๋ยวเหมือนชุนอีกกูบอกว่า มีท่า stream เอ๊ะมันไม่มีวะหรือ มันต้องคุยก่อนว่าพี่จำไม่ได้จริงๆว่ะขอโทษทุกคนจริงถ้า มันมันมีได้ท่าใหม่แล้วพี่ไม่ได้คุยเพื่อเอาท่านะขอโทษขอโทษจริง มากูใช้ไรกว่าเก่าเยอะไอ้เหี้ย มึงเหลือเท่าไหร่นะสามร้อย เฮ้ยนี่ไงจัดไป หมัดมังกรทะยาน โอ้โห ไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้ จะตายเลยไหมนะ โอ้โห ลด ลดแบบ โอ้โห ลด ลดแบบจริงจังเลย หรือว่าเราต้องตายก่อนวะ มีโล่อะ แต่เราไม่ตายไง มีโล่อะ เชี่ย แน่เลยว่ะ แม่งเราต้องตายแน่เลย เราถึงต้อง เราถึงจะได้ท่าว่ะทุกคน เวรกรรม เหี้ย ชุนเสือกเก่งเกินไป หมัดมังกรถล่มโลซัน โอ้โห หลบ กูหลบบ้าง กูหลบบ้าง ไม่ได้ ไม่ได้ กูไม่ยอม ไอ้เหี้ยโดนว่ะ ดังนั้น หมัดมังกรทะยาน เรียบร้อย เนอะทุกคนเนาะ ไม่งั้นน่า น่า น่าจะต้องเป็นว่าเราต้องชุนแพ้ก่อน ชุนแพ้มีโล่ก่อน แล้วก็มีคนมาช่วยถึงจะได้ท่าใหม่ เออว่ะ มันน่าจะเป็นในแนวนี้ เนี่ยเอ้ย กู กูก็เสือกเก่งไปอีกไอ้สัตว์ ชุนหลบได้ โอเค เรียบร้อยจบไปแล้วนะครับ ก็ชิริวก็ชนะ Capricorn ชูล่าได้ แล้วก็ได้รับท่าใหม่จากท่านผู้เฒ่า ไม่ใช่รับ ไม่ใช่รับท่าใหม่สิ มันเป็นท่าที่ท่านผู้เฒ่า สั่งห้ามให้ชิริวใช้นะครับ เป็นหมัดมังกรทะยาน ซึ่งจะต้องมีความเสี่ยงกับชีวิตของผู้ใช้นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ก็ผ่านกันไปแล้วสำหรับปราสาทนี้ก็เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับ ใครที่อยู่จนจบก็ขอบคุณจริงๆนะครับ แล้วก็ใครที่ออกไปก่อนแล้วก็ขอบคุณด้วยเช่นกันนะครับ ขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาดูเนาะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ สำหรับใครที่นอนแล้วหลับฝันดีครับ ใครที่อยากจะเล่นเกมอยู่ก็รักษาสุขภาพด้วยแล้วกันเนาะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ